โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพโดยน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการมีงานทำมีอาชีพเพื่อนักเรียนประจำพักนอนโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ การศึกษานั้นสำคัญ เป็นการยกระดับทั้งความรู้และความคิด โรงเรียนบ้านมูโนะจะช่วยในการส่งเสริมสร้างองค์ความรู้ให้แก่นักเรียน ได้ลองทำกิจกรรมที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนสามารถรู้ตัวเองว่าตัวเองชอบทำอะไร ถนัดในด้านไหน และต้องทำอย่างไรเมื่อสนใจในงานนั้นๆ โรงเรียนจะคอยสนับสนุนให้องค์ความรู้ จัดประสบการณ์ต่างๆในทางที่ถูกต้อง โรงเรียนบ้านมูโนะจัดโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการมีงานทำมีอาชีพ เพื่อนักเรียนประจำพักนอนโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีการศึกษา 2566 ดร.สุทธิพร ขนอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อนักเรียนประจำพักนอนโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ฝึกประสบการณ์อาชีพต่างๆ ซึ่งโรงเรียนบ้านมูโนะจัดขึ้น
โรงเรียนบ้านมูโนะเป็นโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 172 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักเรียนที่อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 นะคะ เด็กกลุ่มนี้ก็จะมีฐานะยากจนนะคะ อยู่ในสภาวะที่ยากลำบาก โรงเรียนจึงให้ความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ เราจึงเล็งเห็นถึงการน้อมนำพระราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 ในเรื่องของการมีอาชีพมีงานทำนะคะ มาใช้ในการที่จะส่งเสริมผู้เรียนนะคะ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งนี้นะคะเราก็ได้รับความร่วมมือที่ดีจากภาคีเครือข่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากสถาบันฝีมือแรงงานจังหวัดนราธิวาสปัตตานี แล้วก็เกษตรอำเภอสุไหงโกลกและปราชญ์ชุมชนนะคะ ปราชญ์ชาวบ้านในตำบลมูโนะที่จะมาช่วยในการสอน อาชีพอย่างเช่นการประกอบอาหาร การทำขนมไทยนะคะ ในเรื่องของแผนกไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ หรือในเรื่องของ ซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็นต้นนะคะ ตรงนี้ก็คือเราได้รับความอนุเคราะห์ จากวิทยากรเหล่านี้นะคะ ก็เราคิดว่าโรงเรียนของเรานะคะก็สามารถที่จะส่งเสริมเด็กๆกลุ่มนี้ให้มีอาชีพมีงานทำที่สำคัญก็คือเขามีพื้นฐาน แล้วก็มองเห็นถึงอนาคตของเขา เห็นหนทางว่า อยากจะประกอบอาชีพอะไรและจะอยู่ในสายสามัญหรือสายอาชีพค่ะ
สำหรับนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมในโครงการนี้ เป็นนักเรียนประชารัฐจำนวน 103 คน ลงทะเบียนฝึกอาชีพตามความสนใจได้แก่ กิจกรรมอาชีพติดตั้งระบบไฟฟ้า ช่างไฟ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงมิรซาดาเหนือแม่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนบ้านมูโนะ ตอนนี้พวกหนูกำลังศึกษาทักษะอาชีพ ช่างไฟฟ้า การศึกษาในครั้งนี้ทำให้พวกหนูมีความรู้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และต่อยอดประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
กิจกรรมซ่อมรถจักรยานยนต์หรือช่างยนต์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสาริมามะวันนี้ผมได้เข้าร่วมกิจกรรมทักษะอาชีพ ช่างยนต์และวันนี้ผมได้เรียนการปะยางการถ่ายน้ำมันเครื่อง เราสามารถ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
นี่ มือนี่จับไว้นี่เลยประคองอันนี้ ใช่ป่ะนี่เกี่ยวนี่มันก็กระแทก
กิจกรรมสร้างสื่อมัลติมีเดีย คอมพิวเตอร์
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงโนปาติฮัสเสือแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนาริรัตน์สาเมค่ะ
วันนี้พวกเราได้ร่วมกิจกรรมทักษะอาชีพคอมพิวเตอร์ค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Canva และก็การตัดต่อ สามารถไปต่อยอดในการเรียนที่สูงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมประกอบอาหารเพื่อรายได้
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนาสภามามะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 วันนี้หนูได้ฝึกทำขนมชั้นกับขนมลืมเกลือนค่ะ หนูคิดว่าทำไม่ยากและสามารถทำเองได้ที่บ้าน และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยค่ะ
และกิจกรรมเกษตรพอเพียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนัสรีหมามาเอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุพรรณสาวมุติกา พวกเราได้เข้าร่วมกิจกรรมทักษะอาชีพเกษตรพอเพียง เราได้เรียนรู้การปลูกผัก การทำผักลอยฟ้า และแปลงเกษตรค่ะ
ผลผลิตที่ได้เรานำไปขายและนำไปทำอาหารกลางวันได้อีกครับ ขอบคุณครับ
เป็นหลักสูตรฝึกอาชีพระยะสั้น 30 ชั่วโมง โดยนักเรียนจะใช้เวลาในการฝึกอาชีพในช่วงวันเสาร์ของทุกสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ถึงวันที่ 9 มีนาคม 2567
ครับก็หลังจากนี้นะครับก็หวังว่านะครับสิ่งที่คาดหวังก็คืออยากให้น้องๆเนี่ย จบตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะได้นำในส่วนของตรงนี้มาประยุกต์ใช้ กับการทำ Presentation ในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งจะต้องหนึ่งรวดเร็วถูกต้องแล้วก็แม่นยำ นะครับ มากกว่าเดิมเท่าที่เคยทำมานะครับ
หนูขอขอบคุณผอ.โรงเรียน คณะครู และวิทยากรที่มาสอนหนูในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ